ครับผมก็ขอสวัสดีครับผมก็ขอกราบนมัสการหลวงตาหลวงพ่อพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยครับผมและสวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้า คุณอาคุณลุงแล้วก็พี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผม ไม่ค่อยโฟกัสให้กล้อง เชิญชมพูดไปเรื่องเรื่องปุ๋ยกันต่อนะครับผมปุ๋ยจะเป็นเม็ดสีฟ้าแบบนี้นะอันนี้ ถ้าเราจะเร่งดอกให้ใส่ปุ๋ยสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่นะครับผมเร่งดอกแบบให้ดอกออกเยอะๆเต็มต้นนะแต่ตัวนี้ผมใส่ สูตรสิบหก สิบหก สิบหกลงไป ข้อดีของสิบหก สิบหก สิบหก โอ้ยบอกว่าชัดเนี่ย จะเร่งกิ่งเร่งลำต้นให้สมบูรณ์อันนี้ การให้ปุ๋ยต้องรดน้ำทุกวันนะอันนี้รดน้ำทุกวันทำเป็นตัวอย่างให้ดูว่ารดน้ำทุกวันจะมีวัชพืชขึ้น แบบนี้ นอกนั้นไม่ค่อยรดน้ำหรอกรดได้ไม่กี่ต้น ผมก็เลิกงานมืดก็เหนื่อยเหมือนกัน ก็จะทำให้การให้ปุ๋ยนะครับผมการให้ปุ๋ยวิธีให้ปุ๋ยก็ เดือนละสองครั้งนะครับผมเดือนละสองครั้งเหมาะเจาะพอเหมาะพอดีเดือนละสองครั้งนะสิบห้าวันต่อครั้งนั่นแหละ ให้ปุ๋ยแล้วก็รดน้ำไปด้วยชวนชมจะได้ทั้งสีสันที่เข้มๆแบบนี้ และมีช่อดอกที่สวยๆเยอะๆแบบนี้ อันนี้คือชวนชมที่ให้ปุ๋ย จะสร้างกิ่งได้โตขึ้น สร้างกิ่งอันนี้กิ่งเล็กๆผมเห็นไหมผมให้ปุ๋ยไปครั้งหนึ่ง ต้นนี้ให้ไปครั้งหนึ่งกิ่งก็สร้างกิ่งขึ้นมาใหม่ เห็นไหมสร้างตรงนี้ลำกิ่งอ่อนขึ้นมา ก็จะทำให้สวยขึ้น ไม้บางต้นก็จะมีอยู่ต้นเดียวที่เหลือเพราะว่าไม้ผมไม่ได้ทำผมไม่ได้เสียบไม้เลยหนาวจะไม่เสียบไม้นะผมไม่เสียบไม้ในช่วงฤดูหนาว ก็ทำให้ไม้แตกกิ่งได้ยากมาก ทำได้ยากและช้าด้วย ก็เลยไม่ทำ ถ้าทำมัน ช้านะมันแตกกิ่งช้าเขาแตกกิ่งช้าแล้วก็ อะไรช้าไปหมดนะช้าไปหมดก็เลยไม่ทำไม่นิยมทำ จะทำในช่วงฤดูร้อนนะครับผมในการเสียบชวนชมนะอันนี้เราต้องให้ปุ๋ยเร่งดูดอกอย่างเดียวในฤดูหนาวเนี่ยชวนชมใบร่วงทิ้งใบนะทิ้งใบจะออกดอกมากิ่งจะพร้อมเล็กเพราะว่าชวนชมขาดขาดใบเพื่อจะสร้าง ใบจะเป็นตัวปรุงอาหาร พูดถูกไหมนะประมาณนั้นแหละนะ ก็ให้ปุ๋ยไปชวนชมอย่างงามได้ อันนี้ต้องการให้ออกดอกต้องมีปุ๋ยอย่างเดียว อันนี้เรื่องจริงนะ ที่ผมทำคลิปหลายปีก่อนที่ออกดอกเต็มต้นน่ะตอนนั้น มีทุนมีทุนในการทำงานนะ ผมจะให้ปุ๋ยไป ผมก็จะให้ทั้งสองสูตรไป นั่นแหละ เดี๋ยวให้ผมมีตังก่อนนะไปซื้อปุ๋ยเร่งดอกมาแล้วทำให้ดูแล้วก็ จะทำให้ดูว่าทำยังไงให้ไม้ได้สวยๆออกดอกเต็มต้นได้สวยๆนะครับผม ก็พอแล้ว ขอบคุณครับด้วยที่มาเยี่ยมชมจะฟังได้ไหมรู้เรื่องไหม ผมจะอาบน้ำก่อนหนาวแล้วครับผมเพิ่งมาจากที่ทำงานครับผมขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมขอบคุณมากครับผมขอบคุณเอาวันนี้วันตรุษจีนนะครับผมก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณพี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยนะครับผมที่อวยพรวันดีๆวันที่เป็นสิริมงคลให้ก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพที่ร่างกายที่สมบูรณ์สมบูรณ์สมบูรณ์แข็งแรงแข็งแรงแข็งแรงพูนสุข ไม่เก็บไม่ป่วยร่ำรวยเงินทองทุกท่านครับผมขอบคุณทุกท่านด้วยครับผมขอบคุณและสวัสดีครับผมสวัสดีครับ